อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับ มาพบกับอีแตนนะครับ สำหรับคันนี้เป็นอีแตนมาพร้อมเครื่องนะครับผมอ่ายกดัมได้นะครับผมเดี๋ยวพาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นอีแตนดัมนะครับกระบอกดัมสามตันนะครับผมเครื่องเป็นเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับตัวพัดนะครับตัวนี้ก็คือมีไดสตาร์ทในในตัวนะครับผมนี่ครับ รถพร้อมใช้ครับผมระบบไฟนะครับ กระบอกดัมรถใช้งานปกตินะครับผม ความกว้างของกระบะนี่คือกว้างเมตรเจ็ดสิบนะครับผมยาวสามเมตรห้าสิบครับหรือว่าเจ็ดศอกนะครับ นี่ครับดูชุดดัมครับผมเป็นกระบะเหล็กนะครับผมพื้นเหล็กนี่นะครับ สภาพพร้อมบรรทุกกันเลยครับผมอ่า สำหรับยางท้ายเป็นเพลาลอยนะครับผมนี่ครับ ยางใหม่ครับผมเพิ่งเปลี่ยนนี่ครับ เครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดนะครับนี่ครับ อ่าระบบเกียร์ใช้งานได้ปกติครับผมนี่มีเกียร์สองลูกนะครับผมอ่า อ่านี่ครับ เรามาลองยนต์ดัมกันดูครับผมนี่ครับสภาพ ใครหาอยู่ครับผมใช้งานนะครับไม่ผิดหวังครับผมคันนี้ กระบะบอมพร้อมบรรทุกครับผมกว้างเมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตรห้าสิบนะครับผมเฉพาะตัวกระบะเหล็กนี่ครับ อ่ายางท้ายเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับผมขอบสิบห้านี่ครับ อ่ายางใหม่ๆกันนะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับสำหรับยางชุดนี้เปลี่ยนใหม่สี่เส้นครับผมนี่ครับมีหม้อแบตแถมให้หนึ่งลูกครับ อืม เครื่องมือใช้งานได้ประมาณปีกว่าๆนะครับนี่ครับสภาพโดยรวม สนใจทักมาได้นะครับผมรถอยู่อำเภอประโคนชัยนะครับผมจังหวัด บุรีรัมย์นะครับนี่ครับ สวยๆกันเลยครับผมใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับผมสำหรับคันนี้ สนใจทักมาได้นะครับผมที่สอเพิ่มพูนยานยนต์ครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สองนะครับผมสอบถามรายละเอียดได้ครับ ระบบไฟพร้อมครับผม มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับผมคุยกันได้ครับ สำหรับคัสซีเป็นคัสซีหนาห้านิ้วนะครับผมนี่เกียร์สองลูกนี่ครับคานหน้า พร้อมใช้กันเลยครับผมสภาพนี้เพลาท้ายเป็นของอ่าสี่ล้อกลางเลยครับผมนี่ครับเพลาใหญ่ครับผม เพลาลอยเป็นของไดน่าครับผมนี่ สนใจทักมาได้นะครับสวัสดีครับ